ผลิตภัณฑ์แองเจิ้ล ผิวสวย หน้าใส ภายในกระชับ ดับกลิ่น แก้มชมพูอกฟูดูฟิตสตาร์ทติดง่าย ผลิตภัณฑ์ความงามของคุณผู้หญิง สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลิตภัณฑ์ไฟโตเอสโตรเจนของบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับ มีประโยชน์มากๆสำหรับคุณผู้หญิง มาดูกันนะครับ ว่าบ้านสมุนไพรชัยมงคล ดูแลคุณผู้หญิงอย่างไรนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ คุณเคยรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อาการเริ่มต้นสัญญาณของมดลูกหย่อนนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ ปวดท้องประจำเดือนนะครับ ตกขาว ร้อนวูบวูบวาบชาตามปลายมือปลายเท้า หงุดหงิดง่ายนะครับ ผิวแห้งหยาบกร้าน ผิวไม่ลื่นไม่แวว ผิวสากนั่นเองนะครับ หน้าท้องกลม ผิวหน้าเป็นสิว ฝ้ากระ จุดด่างดำ โรคเบื่อสามีนะครับ นี่คืออาการเริ่มต้นนะครับของผู้หญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกหย่อนนั่นเองนะครับ สาเหตุหลักๆของอาการมดลูกหย่อนนะครับ มาดูกันนะครับ หนึ่งนะครับ ขี้กลัว เครียด ทำงานหนักนะครับ เครียดจากงานหนัก ขี้ตกใจ ผ่าคลอด แท้งลูกนะครับ หลังคลอดบุตร ไม่ได้อยู่ไฟนะครับ ผู้หญิงสมัยนี้นะครับ ทำงานประจำก็ต้องเร่งรีบเพื่อที่จะทำงานนะครับ เลยไม่ได้อยู่ไฟ ยกของหนัก ทำงานหนักนะครับ ทานของหมักของดอง คุณผู้หญิงชอบมากๆนะครับ สำหรับของหมักของดอง โดยเฉพาะส้มตำนั่นเอง สามสิบห้า ปีนะครับ ผู้หญิงจะเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วนะครับ อันนี้เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับระบบนะครับ มดลูก มดลูกเริ่มหย่อนนะครับ เริ่มมีปัญหานะครับ สาเหตุของ อ่ามะเร็งปากมดลูกมาดูกันนะครับ อาการเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือในส่วนของ มดลูกหย่อนนั่นเองนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นมดลูกปกตินะครับ จะเป็นรูป V shape นะครับ เมื่อเรามีประจำเดือนมาแล้วก็จะมีประจำเดือนเป็นปกตินะครับ จะไม่มีอาการปวดท้องประจำเดือนนะครับ แต่ถ้าด้านขวานะครับมดลูกเริ่มหย่อนแล้วมาดูกันนะครับ สังเกตง่ายๆจะมีถุงนะครับ ถุงนี้เมื่อเรามีประจำเดือนแล้ว ประจำเดือนจะมาตกค้างบริเวณถุง นะครับ หรือที่เรียกว่าบริเวณที่เป็นมดลูกหย่อนนั่นเอง เมื่อ มีถุงเก็บสะสมนะครับ ในส่วนของประจำเดือนนะครับ ภาวะ ภาวะ บริเวณที่กล้ามเนื้อมีน้ำฉ่ำเป็นเวลานานๆนะครับ จะเป็นสาเหตุของการเกิดซีสต์เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับ สังเกตจากภายนอกแล้วกันนะครับ ภายในเราไม่สามารถที่จะมองเห็นนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ คนที่เป็นมดลูกปกตินะครับ หน้าท้องตรงกลางจะนูนตรงข้างจะแฟบนะครับ แต่ถ้าคุณมีมดลูกผิดปกตินะครับ หน้าท้องคุณจะกลม เพราะมันแสดงออกจากภายในนะครับ เมื่อมดลูกเราหย่อนทำให้หน้าท้องเรากลมทันทีนะครับ การเกิดมะเร็งปากมดลูกมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มดลูกเริ่มหย่อนนะครับ เมื่อมดลูกหย่อนเป็นประจำเดือนแล้ว ประจำเดือนจะมาสะสมบริเวณถุงนี้นะครับ ภาวะกล้ามเนื้อฉ่ำน้ำเป็นเวลานานนะครับ กลายเป็นซีสต์ ทำให้เราปวดท้องประจำเดือนนั่นเองนะครับ เมื่อมี สิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบริเวณร่างกายหรือว่าบริเวณมดลูกนี้ สมองสั่งการทันทีให้เอาสิ่งแปลกปลอมนั้นออกนะครับ สมองสั่งการให้ มดลูกบิดตัวทำให้คุณผู้หญิงนะครับ มีอาการปวดท้องประจำเดือน เพื่อนำสิ่งสกปรกออกมานะครับ ประจำเดือนเราก็จะออกมาแบบกระปิดกระปอย เห็นไหมครับ เมื่อ มีการสะสมของเสียนะครับ แบคทีเรียทำงานทันทีนะครับ แบคทีเรียก็จะเข้าไปกินของเสียบริเวณของคุณผู้หญิง โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำที่ไม่สะอาดนะครับ ทำให้แบคทีเรียทำงาน เมื่อแบคทีเรียกินของเสียแล้วคาย คายออกมานะครับ ก็คือตกขาวของผู้หญิง คุณผู้หญิงจะมีอาการคันบริเวณช่องคลอดนั่นเองนะครับ ต่อมาเมื่อ มีตกขาวแล้วอาการต่อมาของคุณผู้หญิงน่ากลัวมากๆนะครับ ก็คืออาการของช็อกโกแลตซีสต์นะครับ เป็นสาเหตุนะครับทำให้คุณผู้หญิง เป็นมะเร็งปากมดลูกนั่นเอง เห็นไหมครับ น่ากลัวมากๆนะครับสำหรับคุณผู้หญิง มันดูแลสุขภาพตัวเองเป็นประจำนะครับ